วิเคราะห์ข่าวนะครับสำหรับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับที่ลงแรงเมื่อวานนะฮะหลังจากมีข่าวว่าคุณทักษิณ ต้องการจะลดค่าไฟนะครับเหลือประมาณสัก3.70 บาทนะครับภายในปีนี้คือปี 2568 นะครับ ก็ มีประเด็นที่น่าสนใจคือ สิ่งที่จะช่วยนะครับ ในการลดค่าไฟครั้งนี้นะครับ3.70 บาทนะครับ นอกจากที่จะทำให้กำไรในส่วนของบริษัทโรงไฟฟ้านะครับกำไรลดลงนะฮะ แต่ว่าไม่มีสิ่งที่ช่วยชดเชยได้ก็คือในส่วนของ volume นะครับเพราะว่าการที่จะตั้ง Data Center ในประเทศไทยนะครับต้องใช้ไฟนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็การดึงดูดต่างชาติต้องใช้ไฟเยอะนะครับดังนั้นถ้าสมมติต้นทุนค่าไฟแพงนะครับก็ทำให้การย้ายฐานการผลิตมาเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มีในส่วนของข้อได้เปรียบคือ Data Center ต้องใช้พื้นที่นะครับกว้างๆนะครับ แต่เดิมนะครับ Data Center เคยตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นะครับก็ ต้องใช้ไฟนะครับในส่วนของประเทศของสิงคโปร์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีผลของเรื่องของ พลังงานนะครับของสิงคโปร์นะครับแล้วก็พื้นที่ก็จำกัดด้วยนะครับ ก็พื้นที่ของประเทศไทยก็ เขาเรียกว่ามีข้อได้เปรียบในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับเห็นฝั่งนะครับคนที่เสนอในส่วนของนโยบาย ในการลดค่าไฟ3.70 บาทครับจริงๆเนี่ยต้นทุนนะครับที่เกิดขึ้นก็คือเดิมเนี่ย จะมี การผลิตไฟออกมานะครับจากเอกชนนะครับแล้วก็ การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็จะเอา ต้นทุนนะครับของเอกชนนะครับมาบวกเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ไปจ่ายไฟให้ประชาชนนะครับก็จะมีต้นทุนส่วนนี้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าต้องส่งต่อนะครับไฟฟ้านะครับไปให้การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับส่วนภูมิภาคก็ต้องบวกต้นทุนเพิ่มไปอีกนะครับดังนั้นก็จะมี ต้นทุนซ้ำซ้อนขึ้นมานะครับในความเห็นผมนะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงเรื่องนี้คืออาจจะมีการลดในส่วนนี้คือส่วนที่เป็น regulate นะครับ ที่ ทำให้เอื้ออำนวยให้กับเอกชนมากขึ้นนะครับดังนั้นเอกชนอาจจะไม่ได้กระทบเลยก็ได้นะครับจริงๆเอกชนเนี่ยอาจจะ ได้ เขาเรียกว่าค่าจ่ายไฟเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นนี่คือลด จนทำให้ซัมตัวเลขสุดท้ายเนี่ยคือ3.70 บาทก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวเลขเพิ่มเติมก็คือจากเนื้อข่าวก็แจ้งว่า ถ้าสมมติลดค่าไฟ3.70 บาทจะมีผลต่อ GDP ประมาณสัก 0.5% นะครับ ก็ประหยัดได้ในปีหนึ่งประมาณสัก 100,000 ล้านนะครับในส่วนของธุรกิจที่ต้องใช้ไฟต่างๆกันานานะครับอันนี้ยังไม่รวมของ ถ้าสมมติว่ามีฐานการผลิตที่ย้ายมาด้วยนะครับสำหรับต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีประเด็น กว่าจะใช้นะครับกว่าจะใช้นโยบายนี้จริงๆนะฮะถ้าสมมติต้องออกมาจริงๆนะฮะว่าจะลดค่าไฟ3.70 บาท ก็ ต้องมีการพิจารณาเรื่องค่าไฟนะครับแล้วก็มี process เรื่องการ มติต่างๆนะฮะก็น่าจะออกประมาณสักเดือน พฤษภาหรือเดือน5ดังนั้นคือไตรมาส1นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับในไตรมาส1สำหรับ ตัวหุ้นโรงไฟฟ้านะครับอันนี้ยัง enjoy กับในส่วนของค่าไฟเดิมได้เพราะว่าคงไม่มีการลดในทันทีนะครับดังนั้นราคาหุ้นอาจจะมีการ panic มากเกินไปนะครับในช่วงนี้สำหรับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ ก็หาจังหวะในการสะสมนะครับอาจจะใช้กราฟเป็นเทคนิคนะครับถ้าสมมติยืนได้หรือว่าเล่นเป็นโซน ดู valuation นะครับในการเข้าทยอยซื้อนะครับ มีจุดนี่ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของ หุ้นโรงไฟฟ้านะครับ หุ้นโรงไฟฟ้านะครับถ้าเรามองว่าเรื่องของตัวถ้าสมมติว่ามีการล้มขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเช่นสมมติว่า Data Center ต่างๆที่จะผลิตไฟเกินกำลังไปแล้วนะครับถ้ามองในแง่เชิงกลางเมืองนิดๆนะฮะก็ในส่วนของ gulf นะครับมีการลงทุนเรื่องของพลังงาน ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ gulf นะครับอินทัชที่มีข่าวว่าจะ รวมกันเป็นหุ้นใหม่นะครับแล้วก็มีความสนิทในส่วนของ telecom กับสิงคโปร์นะครับ ดังนั้นผมมองว่าการที่ทำให้การผลิตไฟที่เกินมากๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วโครงการในส่วนของ Data Center หรือการดีลกับบริษัทต่างชาติในการมาลงทุนในไทยเนี่ยเลื่อนออกไปเนี่ยน่าจะยากเพราะว่ามีการดีลกันอยู่แล้วนะครับสิ่งที่จะเป็นความเสี่ยงนะครับที่ไม่ให้เกิด โครงการต่างๆนะครับคือผลิตไฟไปแล้วนะครับแล้วก็เกินกำลังไปแล้วแล้วก็มีการ ลงทุนนะครับอย่าง egco เลยก็ตามนะครับมีการลงทุนพวกโรงไฟฟ้าที่ต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนนะครับก็คือการที่ ต้องเปลี่ยนครม.เท่านั้นนะครับเปลี่ยนครม.ที่ว่าคือห้ามมีครม.ฝั่งของ ส่วนปัจจุบันเลยนะครับแล้วทำให้แบบนโยบายพลังงานมันเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยต่างชาติก็จะกังวลเรื่องนี้นะครับว่า ถ้าเปลี่ยนครม.ปุ๊บแบบนี้คือโครงการลงทุน Data Center ต่างๆอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้ว นะครับก็ลงทุนไปแล้วดีลไปแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คือ ประชาชนอาจจะอยากจะเรื่องของปากท้องมากกว่านะครับดังนั้นคือคงไม่ชอบในการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะครับก็บอกในแง่ว่าถ้ามีจังหวะในการสะสมนะครับสำหรับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ ก็หาจังหวะเชิง valuation นะครับทยอยซื้อนะครับแล้วก็มีส่วนที่นะครับอาจจะเป็นตัวกังวลนะครับสำหรับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับแต่ผมก็ยังคิดความเห็นส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มีประเด็นมากก็คือเรื่องของData Center ที่แจ้งว่าอาจจะรับซื้อพลังงานในส่วนของพลังงานหมุนเวียนเท่านั้นนะครับพลังงานฟอสซิลอาจจะไม่มีการรับซื้อ ในส่วนนี้นะครับ ถ้ามองในทั่วโลกนะครับในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะฮะ กับ ในส่วนของ Data Center ที่ต้องใช้ไฟนะครับคิดว่าพลังงานหมุนเวียนยังไม่มีกำลังการผลิตมากพอนะฮะในการที่จะขยายในส่วนของ Data Center นะครับแล้วก็พลังงานหมุนเวียนไม่ค่อยเสถียรมากนะครับดังนั้นถ้าจะอ้างอิงในส่วนของว่าจะรับซื้อในส่วนพลังงาน หมุนเวียนเท่านั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับเพราะว่าดูอย่างคนที่ตกรถไปรอบล่าสุดนะฮะในส่วนของราคาน้ำมันที่ขึ้นไปแรงๆนะก็คือส่วนของพลังงานที่ยุโรปอย่างเชลอะไรเนี่ยนะครับก็มี ออกนโยบายเรื่อง green ออกมานะครับแต่ก็พอ เรื่อง green ออกมาปุ๊บแล้วเขาไปเล่นพลังงานฟอสซิลกันขึ้นไปนะครับก็ทำให้เชลก็เสียโอกาสในการทำกำไรนะครับเพราะว่า ไปเบนไปส่วนของตัว green ก็ต้องกลับมารื้อแผนนะฮะว่าขอเลื่อนการ green ออกไปนะครับก็ต้องกลับมาพลังงานฟอสซิลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือมีสิ่งที่อาจจะเขาเรียกว่ากระทบกระเทือนนะครับเป็นระยะระยะนะครับก็คือในส่วนของตัวยูเครนกับรัสเซียนะครับก็จะเป็นต้นทุน ของโรงไฟฟ้านะครับถ้าสมมติว่าใช้ตัวน้ำมันนะครับหรือก๊าซในการผลิตนะครับก็ตัวยูเครนก็มีการ นะครับปิดท่อส่งก๊าซที่ส่งจากรัสเซียนะครับ ก็อาจจะทำให้ต้นทุนนะครับโรงไฟฟ้าสูงขึ้นเป็นระยะนะครับ ก็หาจังหวะในการสะสมนะครับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ ก็มีประเด็นเดียวนะครับที่กังวลคือต้องมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวเปลี่ยน รัฐบาลเท่านั้นนะครับหรือเลือกหุ้นนะครับโรงไฟฟ้านะครับอย่าเลือกตัวที่มัน DE สูงมากเกินไปนะครับเพราะว่าวิกฤตนี้ อาจจะต้องใช้เวลานะครับกว่าจะทุกๆอย่างจะเคลียร์นะครับเพราะว่ามีเรื่องของregulate นะครับเรื่องต้นทุนนะครับแล้วก็เรื่องของ demand นะครับมีหลายเรื่องที่ค่อนข้างเป็นตัวแปรดังนั้นถ้าสมมุติดอกเบี้ยสูงนะครับหุ้นที่มีหนี้สูงก็อาจจะผ่านไปได้ยากเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าลงทุนไปแล้วนะครับไม่เกิดขึ้นก็อาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะบางทีถ้าอยู่ดีย้ายบอกว่าแจ้งว่าจะย้ายการผลิตมาฐานการผลิตมาปรากฏว่าไม่ย้ายอันนี้ก็เกิดความเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับ